สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ ก็พบกันนะครับกับช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์ม เอาไก่ใหม่นะครับเพิ่งจับขึ้นฝูงมาให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นพม่าง่อนนะครับ อายุเจ็ดเดือนครับ น้ำหนักตอนนี้ สองจุดห้า โลนะครับลอยชน สองหก สบายครับตัวนี้ เป็นไก่รูปหล่อนะครับทรงสวยกระดูกโครงสร้างดีนะครับ แบบดีนะตัวนี้นะ ปีกเต็มสองข้างนะครับ ไก่สวยสมบูรณ์ไม่มีตำหนิอะไรนะครับ สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับ ก็ แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะลง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สอบถามเฉพาะเรื่องไก่ชนนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลย รูปหล่อมากครับตัวนี้ ดูนะครับ ทรงสวยๆครับ หล่อๆเลยตัวนี้นะ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง YouTube เกตน์สิรีฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณครับ